คืออย่างนี้เมื่อวานนี้มีคดีสำคัญอยู่สองคดี นะครับเป็นคดีของคนในวงการบันเทิงแล้วก็คนในวงการสื่อและแล้วก็คนในวงการสื่อนะฮะ คดีแรกก็ศาลจำคุก คนในวงการบันเทิงไปสองปีไม่รอการลงโทษ นะครับคนนี้ก็โดน โจทก์กล่าวหาว่าชักชวนร่วมลงทุน นะครับนะแต่ปรากฏมาทราบภายหลังว่าไม่ได้เอาเงินไปลงทุน นะครับและไม่มีธุรกิจ ที่อ้างว่าเอาไปเอาไปลงทุนจริงศาลก็เลยจำคุกไปสองปีข้อหาฉ้อโกงนะครับคดีแรกนะฮะ นะครับซึ่งคุณลูกหมีก็ได้มีการแถลงข่าวไปแล้ว คุณลูกหมีก็ไปยืนอยู่หน้าศาลแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็แถลงข่าวว่ารู้สึกยินดี นะครับที่คดีดังกล่าวนั้นศาลได้จำคุก เป็นเวลาสองปีซึ่งคดีนี้ชักชวนร่วมลงทุนเนี่ยก็มีข้อเท็จจริงคล้ายๆเหมือนเหมือนกับคดีลูกหมี ซึ่งปีหน้าก็จะมีการสืบพยานแล้วก็จะตัดสินเหมือนกันคุณลูกหมีก็มีความสบายใจว่าวันข้างหน้าจะได้รับความเป็นธรรม นะครับจะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ศาลน่าจะมีคำพิพากษาคล้ายๆกับคดีเมื่อวานนี้นะครับ นะฮะก็ก็ติดตามกันต่อไปนะครับคดีไหนที่จำเลยโดนศาลจำจำคุกสองปีไม่รอการลงโทษคดีฉ้อโกงเนี่ยก็ต้องประกันตัวไปนะครับแล้วก็ นะก็มีสิทธิ์สู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับศาลแรกก็ แพ้ ถ้าจำเลยไม่พอใจก็อุทธรณ์ต่อไปก็ศาลอุทธรณ์ก็อาจจะกลับแก้หรือยืนก็ได้นะยืนยกกลับแก้ ยืนก็เหมือนเดิมยกก็ยกฟ้องกลับก็กลับอ่านะแก้ก็แก้บางส่วนอะไรก็ว่าไปแก้โทษแก้บทความผิดแก้โทษไปเพราะฉะนั้นจำเลยที่แพ้คดีแล้วก็ยังมีสิทธิ์ ในการอุทธรณ์ฎีกาต่อไปนะครับ ก็นะครับอย่างที่บอกนะ ชูวิทย์เคยกล่าวไว้ว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณนะครับนะเพราะฉะนั้นใครจะสู้คดีก็ต้องดูว่า หนึ่งเรากระทำความผิดจริงไหม พยานหลักฐานมันมัดแน่นไหม นะครับ นะถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดเราก็สู้ไปแต่ถ้าเรากระทำความผิด เราก็ควรรับสารภาพเพราะว่ามันจะติดนานเพราะชูวิทย์เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็เลือกเอาว่า เรา จะสู้หรือจะรับสารภาพ จะปฏิเสธหรือรับสารภาพขึ้นอยู่ตัวเราเพราะคนที่ติดคุกคืออะไรเรา ทนายความของเราไม่ได้ติดคุกด้วยนะฮะบางคดีนะครับ นะครับสู้คดีไปแล้วติดคุกยาวเลยวันก่อนนะครับก็มีอยู่คดีหนึ่งคดีดังครับลูกชายเจ้าของยาดมชื่อดัง อันนั้นก็เอาเงินของโจทก์ไปประมาณ ห้าล้านกว่า อ่าประมาณกี่ครั้งห้าสิบเจ็ดอ่ะ ห้าสิบเจ็ดครั้งห้าล้านกว่าอันนั้นศาลจำคุกรวมห้าสิบเจ็ดกรรม รวมโทษจำคุกทั้งหมดเก้าปีกว่าฮะเอาไปห้าล้านกว่าติดคุกเก้าปีกว่านะพอๆกับพวกฆ่าคนตายเลย นะเพราะจำเลยสู้คดีทั้งๆที่พยานหลักฐานมัดแน่น นะครับเพราะนั้นก็ฝาก ทุกๆท่านนะครับจะสู้คดีต้องดูว่าหนึ่งทำผิดหรือเปล่าหลักฐานมัดแน่นไหมถ้าหลักฐานมัดแน่นเส้นทางเงินชัดเจน นะเอ่อ หลอกลวงไอ้คดียาดมนะไอ้ลูกชายยาดมนั่นก็หลอกลวงว่าบัตรคอนเสิร์ต นะครับว่ามีบัตรคอนเสิร์ตมามี ไอโฟน มี บัญชีล็อกบ้างอะไรบ้างนะครับสุดท้ายสืบไม่ได้ พยานหลักฐานชัดเจนก็คือว่าหลอกเอาเงินเข้าไป นะครับแต่ละครั้งก็ครั้งละเท่าไหร่ครั้งละสามปีสามปีสามปีศาลท่านก็ลงโทษจำคุกกระทงละสองเดือนเนี่ย กระทงละสองเดือนนะฮะรวมไปแล้วเนี่ยทั้งหมดห้าสิบเจ็ดครั้งก็เก้าปีกว่าก็ นะมันไม่คุ้มกันนะอยู่ในคุกไม่สบายนะหลายๆคนก็อยากจะอยู่นอกคุกทั้งนั้นแหละ นะครับเพราะนั้นก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปอยู่ในคุกเลยเชื่อผมอะ อยู่นอกคุกสบายกว่านะเชื่อพี่เด นะนะครับนะเข้าใจนะเพราะนั้นถ้าทำผิดก็รับสารภาพ ใครฟังฟังพี่เดให้ความรู้เนี่ยเกิดญาติพี่น้องเรามีคดีความเนี่ยทำผิดให้รับสารภาพ อย่าสู้นะฮะศาลจะมองว่าไม่ได้สำนึกปฏิเสธมาโดยตลอดไม่เคยเยียวยาไม่เคยคิดจะคืนเงินเขา ยิ่งถ้าไปฉ้อโกงเขาแล้วเนี่ยเอาเงินเข้าไปเป็นหลักล้านหลักแสนเนี่ย นะครับเงินก็ไม่คืนแถมฟ้องฟ้องผู้เสียหายกลับฟ้องเจ้าหนี้กลับเราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้มักจะติดคุกติดตารางครับ นะครับนะเป็นหนี้ก็ไม่ใช้ไปฟ้องเขากลับอีกโอ้ยศาลจะมองว่า นะ เอ่อหนี้ก็ไม่ใช้เป็นหนี้เจ้าหนี้ไม่ใช้ยังไปซ้ำเติมเจ้าหนี้โดยการฟ้องกลับอีกพวกนี้ส่วนใหญ่จะโดนลงโทษสถานหนักเพราะนั้นใครก็อย่าไปทำแบบนี้ เรื่องต่อมาก็เป็นคนดังในวงการสื่อฮะ นะครับไม่ไปฟังคำพิพากษาศาลก็ออกหมายจับคดีอาญาเนี่ยเราจะต้องไปฟังคำพิพากษาเนี่ยถ้าไม่ไปศาลก็ออกหมายจับอันนั้นก็อีกหนึ่งเนี่ยเป็นคดีคนดังนะเห็นได้ข่าวว่าอีกคดีนี้คนดังไม่ไปฟังคำพิพากษาก็คดีอะไรครับฉ้อโกง ฉ้อโกงอะไรครับร่วมลงทุนทั้งนั้นนะครับ สมัยนี้คนดังๆเนี่ยชอบชวนลงทุนนะแต่ปรากฏว่า ไม่มีธุรกิจจริงไม่เป็นความจริงก็ติดคุกกันหมดนะนะครับเห็นได้ข่าวว่าคนนั้นที่ที่มีหมายจับเนี่ย ได้ข่าวว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว นะครับนะนะฮะเข้าใจนะ เอ่อเรื่องต่อไปนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะมีอะไรครับที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวดูนะฮะเรื่อง เอ่อครับมีสองคดีนะ นะครับคราวนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอีกคดีหนึ่งคดีที่สามคนดังนะมีคนไปแจ้งความที่กองปราบ เป็นคนในวงการบันเทิงที่เขาบอกว่ามีการ ชวนเพื่อนร่วมลงทุนประมาณสี่ร้อยล้านจำได้ไหม นะครับนะแหล่งข่าวที่ผมได้มาก็บอกว่าผู้เสียหายไปปรึกษาตำรวจ นะครับว่ามันจะเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมคำว่าแชร์ลูกโซ่คืออะไรชักชวนร่วมลงทุน แล้วจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยแบงก์ สมมติว่าแบงก์ให้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จะให้มากกว่าแบงก์ให้ เอาเงินฝากแบงก์ตัวนี้ได้ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคนนี้บอกว่าเฮ้ยดีกว่าฝากแบงก์ว่ะเอาเงินมาลงทุนกับเรานะเราจะมีผลตอบแทนมากกว่าแบงก์ให้ ไอ้แบบนะแต่ทำไปทำมาแล้วไม่เป็นความจริง หรือเป็นความจริงแต่เป็นไปไม่ได้มันมีสองอย่างนะ มีการลงทุนลงทุนจริงแต่มันเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ผิดพรกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ โทษจำคุกก็เท่ากับฉ้อโกงประชาชน เอาเงินมาลงทุนกับ พี่นะเดี๋ยวพี่จะเอาไปลงลงนั่นลงนี่แต่แต่นำสืบแล้วไม่สามารถที่จะเรียกอะไร ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าจะเอาเงินผลตอบแทนที่ไหนมาคืนได้ถึงแม้จะเป็นการลงทุนจริงก็ติดคุกครับมันเป็นลักษณะแชร์ลูกโซ่ นะครับนะนะแชร์ลูกโซ่นะฮะเพราะฉะนั้นเห็นได้ข่าวว่า ดาราคนดังเดินทางไปที่กองปราบ นะครับปรึกษากับตำรวจกองปราบว่า มีชวนลงทุนดาราคนดังเนี่ยประมาณ สามสี่ร้อยล้านเนี่ย อ้างว่ามีธุรกิจแบบนั้นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้น นะถ้าเกิดว่าไม่มีการลงทุนหรือมีการลงทุนแต่ ไม่สามารถให้ผลตอบแทนได้ตามที่คุยโม้โอ้อวดไว้ ก็โดนแชร์ลูกโซ่ <coughs> คดีพวกนี้ ถ้ารับฟังได้ชัดเจนก็ ออกหมายจับไม่ค่อยออกหมายเรียกนะครับเพราะว่าความเสียหายมันเยอะ นะเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจนะ นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องชักชวนลงทุนนี่ต้องระวังนะชักชวนลงทุนไม่มีความผิดหรอกครับ นะครับนะชักชวนลงทุนจะมีความผิดต่อเมื่อเป็นเรื่องโกหก นะครับไม่มีเลยไม่มีความจริงเลยสองหรือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะหาผลตอบแทนมาให้ได้อันนี้เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ นะถ้าไม่เป็นแชร์ลูกโซ่ก็อาจจะเป็นฉ้อโกงประชาชนก็ได้ นะครับนะอันนี้ก็คือเรื่องของการ หลอกร่วมลงทุนเดี๋ยวนี้เยอะแล้วก็คนที่หลอกก็เป็นคนหน้าตาดีๆหน้าตาหล่อเป็นคนในวงการบันเทิงในวงการสื่อมวลชนคนดังระวังนะครับเรื่องหลอกลวงทั้งหลายเนี่ยต่อไปก็เป็นเรื่องของการหลอก เรียกอะไร เรียกอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะหลอกกู้ยืมเงิน บางคนบอกกู้ยืมเงินเป็นเรื่องทางแพ่งไม่ใช่อาญาไม่ใช่ครับ นะครับมีหลายคดีนะหลอกยืมเงินอ้างนู่นอ้างนี่ อ้างป่วยเป็นมะเร็งมั่งนะอ้างอ้างจะไปทำนั่นทำนี่แต่ไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เป็นความจริงเรามาหลอก แล้วก็ไปปกปิดความจริงซึ่งเป็นสาระสำคัญถึงขนาดว่าถ้าเรารู้เราจะไม่ให้ยืมเนี่ยอันนี้กู้ยืมก็จะกลายเป็นฉ้อโกงได้เยอะแยะครับ นะครับนะผมยังเคยไป ให้ลูกความไปแจ้งความนะฮะและอัยการฟ้องในรอตัดสินเนี่ยมันมีเพจเพจหนึ่งเป็นเพจอวตารตั้งขึ้นมาด่าชาวบ้านเขารับเงินรับจ้างด่าวันดีคืนดีก็มาหลอกเอาเงินจาก หลอกเอาเงินจากโจทก์ไปอ้างเป็นมะลงมะเร็งอะไรต่างตอนหลังมาตรวจสอบปรากฏว่าแล้วไม่มีตัวตน มะเร็งก็ไม่มีคนป่วยก็ไม่มีอันนี้ก็รอคำตัดสินเชื่อว่าไม่นานก็คงจะต้องได้รับโทษกันไป นะครับนะเดี๋ยวนี้คนดังๆเนี่ยเจอหน้าก็ยืมเงินหน่อยขอยืมเงินหน่อยเยอะนะ นะครับเยอะเพราะนั้นใครยืมเงินเนี่ยปุ๊บเนี่ย เราบล็อกเลยนะ ตัดออกจากความเป็นเพื่อนเพราะว่าพอยืมเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็เบี้ยว นะครับนะใครเจออะไรแบบนี้ก็ฟังพี่เดย์แล้วมีประโยชน์ก็ไปเล่าต่อๆกันกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆก็โทรมาสอบถามได้ นะครับจะทำอะไรก็ปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน ทนายความมีเป็นแสนเดินกันเยอะแยะไปหมด นะครับนะนะฮะทนายความเยอะแยะปรึกษานะมีอะไรปรึกษาทนายความก่อนใกล้บ้านท่านเยอะแยะจะได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียกได้รับหมายจับจะต้องไปเป็นพยานก็ควรจะมีทนายนะฝากไว้ นะทนายความจะให้ความรู้กับท่านนะทนายความทั่วประเทศเยอะแยะเป็นแสนคนนะ เข้าใจนะจ๊ะอืม นะครับก็ให้ความรู้กันนะครับนะ วันนี้ก็อาจจะคุยสั้นๆหน่อยเพราะว่า เออเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีภารกิจจะเป็นพยานที่ศาลไปอะไรต่างๆนะฮะ อืมส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ไปศาลแล้วไปศาลน้อยลงก็ส่วนใหญ่ก็พาทนายความรุ่นใหม่ๆไปนะรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะ นะครับแรงมากเลยบางทีก็ฝ่าไฟแดงอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะนะครับนะเออ สบายๆครับสมัยนี้ไว้ใจใครไม่ได้ใช่ทั้งเรื่องเงินเรื่องทองผัวเมียก็ไว้ไว้ใจไม่ได้บางคนออกจากบ้านก็กลายเป็นผัวเขา นะออกจากบ้านก็กลายเป็นเมียคนอื่นไปเพราะนั้นก็ต้องระวังคดีชู้สาวก็เยอะ นะครับก่อนจะฟ้องร้องอะไรก็ต้องสืบหาพยานหลักฐานก่อนเจ้าหนี้ฟ้องชนะคดีแล้วก็ยังไม่ได้เงินคืนก็ต้องจ้างนักสืบ นะสืบหาทรัพย์สินสืบอะไรก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นถึงจะต้องไปกระบวนการยึดทรัพย์ส่วนลูกหนี้มีหนี้เยอะ นะครับเจรจาไม่ไหวก็ตั้งสำนักงานตัวแทนไป นะครับเอ่อนะฮะเขาว่ากันไปนะฮะอืมนะครับ ว่ากันไปครับนะให้ความรู้กันนะครับด้านการบ้านการเมืองและภาคใต้ก็ ทุกภาคส่วนก็ช่วยเหลือน้ำท่วมกันนะครับ อย่าไปนั่งตำหนิตีเตียนไปด่าเขาเลยนะครับระวังจะเป็นมะเร็งก่อนมัวแต่ไปนั่งด่าคนนั้นคนนี้มันไม่ได้ประโยชน์ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจทุกคนครับทุกภาคส่วนก็กำลังช่วยเหลือคนน้ำท่วมนะให้กำลังใจบางคนก็ไปทำอะไรก็ไปนั่ง วิพากษ์วิจารณ์เขาทำไมเขาไม่ช่วยน้ำท่วมไปอะไรต่างๆนะครับ ผมว่าท่านมองโลกในแง่ดีนะครับบ้านเมืองต้องการความสามัคคีนะครับ